วันนี้เดินทางกลับจากหลวงน้ำทาไปเวียงจันทน์นะฮะ ด้วยรถไฟนะครับ ขบวนนี้ครับ นี่ฮะ ขบวนรถจักร แล้วก็มันไม่ใช่เป็นขบวนรถไฟความเร็วสูงนะฮะ คันนี้เป็นรถไฟธรรมดา ออกจากสถานีนาเตยนะครับ ตอนประมาณบ่าย 2 นะฮะ ถึงเวียงจันทน์ประมาณ 1 ทุ่ม ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมง ถือว่าเป็นทางเลือกในการเดินทางที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะนั่งเครื่อง หรือเส้นทางพาหนะอื่นๆ รถไฟก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายอีกแบบหนึ่งที่ค่อนข้างจะปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็ราคาค่าโดยสารก็พอรับได้นะฮะ ไม่แพงจนเกินไปนะครับ สำหรับคนที่มีสัมภาระนะฮะ ก็จะลำบากนิดนึงนะฮะ เพราะไม่มีรถเข็นนะฮะ ในชานชาลาในสถานีเนาะ ของหนักๆ ก็ต้องมีล้อลากอะครับ ผมแนะนำล้อลากนะครับ ให้ติดมาด้วยแบบล้อลากแบบพับนะครับ โอเค ก็จะสะดวกยิ่งขึ้น สนับสนุนโดยคอร์สเรียนออนไลน์ อาจารย์ป๊อป อายุน้อยร้อยล้าน